พี่น้องเอ๋ย เลิกดีขึ้น14ค่ำเดือน3ตามประเพณีเฮาเมืองเก่ามาห้อมตุ่ม ลูกหลานเหลนหลายคุ้มหลายคนเอาบุญใหญ่ ถวายหลวงปู่ตอนเฮาสิได้แม่นอยู่เย็นพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
จัดทุกปีดีทุกครั้ง ขอเชิญเที่ยวงานนมัสการหลวงปู่ต้อน พระครูพิพัฒน์ศีลคุณ ณ บริเวณสนามโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองเก่า ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ ร่วมทำบุญปิดทองบูชาเหรียญหลวงปู่ก่อพระทรายข้าวเปลือก ใส่บาตรวันเกิด ใส่บาตรพ่อระหัน108ลุ้นรางวัลไหสวรรค์นำโชค เมืองเก่าไฟประดับ จัดไฟแสงสีชุดใหญ่ที่สวยงามตระการตา ลงเต็มพื้นที่พร้อมลงทานบริการพี่น้องได้อิ่มท้องอิ่มบุญ มหรสพทุกอย่าง ชมฟรีตลอดงาน 18 กุมภาพันธ์ ชมการแข่งขันฟุตบอล 7 คนปู่ต้อนครับ ครั้งที่ 21 รอบชิงชนะเลิศ 19 กุมภาพันธ์ ร่วมงานณวิหารหลวงปู่ต้อน กลางคืน ชมศึกมวยปู่ต้อนการกุศล จัดมวยสุดมัน ประชันกันหลายคู่ 20 กุมภาพันธ์ กลางวัน พิธีพุทธาภิเษกเหรียญวัตถุมงคล รูปเหมือนหลวงปู่ต้อน กลางคืน ชมดนตรีสาวเว็บวาไรตี้ 21 กุมภาพันธ์ กลางวัน พบกับดนตรีลำกรซิ่งสายตาฟ้าแลบประชันกับชุติมานครราช กลางคืน สนุกกับรำวงย้อนยุค กิ่งแก้วโคราช 22 กุมภาพันธ์ กลางวันลำกลอนประยุกต์จากขอนแก่น หมอลำจำนงลือชา กลางคืน ชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร 23 กุมภาพันธ์ ช่วงเช้า พิธีเปิดงานโดยท่านนายอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พิธีเปลี่ยนผ้าอังสะส่งน้ำขอพร รำถวายหลวงปู่ของกลุ่มเยาวชนกลุ่มแม่บ้านบ้านเมืองเก่า และร่วมต้อนรับคณะผ้าป่าจากทั่วทุกสารทิศมากกว่า 100 คณะ นอกจากนี้กลางวันสนุกกับดนตรีวาไรตี้ ดาวเด่นอินคอนเสิร์ต นำทีมโดยอุ้มสุจิตรา สปาร์คน้อยกอยใจ กลางคืน ชมสุดยอดคอนเสิร์ตลูกทุ่งลำเพลินเงินล้าน สาวน้อยเพชรบ้านแพง นำทีมโดยโจยมนินทร์ทีมงานลำเพลินไอดอลเต้ยเสดิร์ดพร้อมสาวน้อยมหัศจรรย์ผู้มาแรงกำลังรุ่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ห้าวดองดองงามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่า มันหน้ามันโหนกต้องให้สมฉายา นางฟ้าหน้าห้านผู้คนเรียกขานกันมา ขยับเข้ามา ก นางฟ้าสิพายาว
24 กุมภาพันธ์ พิธีทำบุญตักบาตรถวายผ้าป่าสามัคคี อย่าลืม 18 ถึง 24 กุมภามาเที่ยวงานให้สนุกรื่นเริง ได้ความบันเทิงได้บุญได้กุศล งานนมัสการหลวงปู่ต้อน พระครูพิพัฒน์ศรีละคุณ ณ บริเวณสนามโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองเก่า ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ